สวัสดีครับอยู่กับ Heartwar อีกแล้วนะ ยังไม่จบครับอันนี้มัน อืมมันมันประจนภัยสไตล์เราเองนะครับสไตล์กูเองนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะ สไตล์เองครับไป เหมือนตอนนั้นผมสอนสไตล์กูเองครับ สอนทำอันนี้นี่ประจนภัยสไตล์กูเอง มามาเริ่มกันเลยนะครับเฮ้ย fuck fuck เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันยิ่งลึกว่ะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรีบขึ้นก่อนตาย เราลองมาดำน้ำตอนกลางคืนกันมั่งนะครับ โลกที่สวยงามอะไรมันตักปักปักวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเอา fuck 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 เกิดใหม่เลยโอ้โหไม่เป็นไรครับเอาอยู่ไหนวะ เอา เอาไงครับไงครับ เป็นปรับเช้าแบบ เกียน เดี๋ยวแป๊บนะครับ จะเกียนนักนิดหน่อย นิดนิดหน่อยหน่อยไม่นิดหรอกครับ เอ่ม เอาอะไรดีเนี่ย ช่างครับโอ้ยเจอแล้วนี่หว่า แล้วแบบ ไอ้ขับเรือก็ดีนะ จะไปเล่นให้จบด่านนี้ครับมันด่านก็ไม่ค่อยมีอะไรบ้างเพื่อนผมทำเองครับด่านนี้ เพื่อนผมทำครับ ไม่ต้องแปลกใจกับใคร เดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับ ไปเจอ ไปเจอ ย่าไปเอาอีกแล้ว ไม่จบ คราวนี้ไม่จบแน่นอนเพื่อนผมต้องเล่นให้จบถ้าเล่นไม่จบมันต้องตบหัวนะ มันโดนตบนะไม่ใช่ผม อ้าวเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยผ่านแล้วเว้ย เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมไม่ผ่านวะ เล่นใหม่เล่นใหม่ไม่เป็นไร ไอ้ วันนี้ต้องโดนแน่เลยมันอะ จะปิดร้านแล้วจะปิดร้านแล้วจะปิดแล้วจะปิดแล้ว
อะ
จะปิดแล้ว
เล่นเราเล่นไม่ได้หรอ
เล่นได้ เฮ้ยเพื่อนผมเอออืมไม่ได้สิ ไม่ได้สักทีเนี่ย ฟักแน่นอนฟักอยู่ รู้แล้วไอ้เพื่อนโทรศัพท์หายรู้แล้วมันมาบอกเราอยู่เมื่อกี้เนี่ย
แล้วน่ะ สงสารเขาเนาะ
มันละหายหลายเครื่องแล้วมันอะ
นี่
โอเค
เขา เขาทำแบบนี้อะไรนะ
ผจญภัยอะฮะอะไร
เขาตั้ง
มันชอบตั้งทิ้งไว้อะโทรศัพท์ก็ว่า
ไม่ใช่เขาตั้งเขาตั้งไอ้นั่นเบาะ รางเบาะใช่ไหม
เออทำไม
แล้วแล้วกุญแจเขาก็ไม่ได้เปิดกับกุญแจเอาเปิดกับมือข้างล่างนั้น แล้วคนก็รู้เลย
เออ
เปิดเบาะข้างล่างนั้น
อืม
มือเขาเสียแล้วไอ้นั่นเขาไง เออเขาก็เปิดคนก็เปิด
อันนี้อะไรเนี่ยลองเล่นมัน fuck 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 โอ้ ไม่เล่นแล้ว ไม่ลงไม่เล่นแล้วไม่ลงไม่เล่นแล้ว
ลงอ่ะ
ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วยากอะไรขนาดนี้ ฝังตัวเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาไอ้นั่นนะ เขาซื้อเอก
เออ
เขาโทรใช่ไหม
ครับ
คน
ครับ
คนปิดเครื่อง
fuck เอาดิ fuck ไม่เล่นแล้ว What the fuck boom เอาละครับ เดี๋ยวไปตบหัวมันก่อนนะครับ เออรีบสวัสดีกันด้วยนะครับ กด subscribe ครับ บายอ๋อจะสวัสดีทำไมเนี่ย ก็ไม่รู้สินะ อืม ไปกันก่อนนะครับ จะไปตบหัวมันก่อน บ๊ายบาย